โอเค ลุยครับลุยลุย ผมก็กลัวจะฝนจะตกนะ เพราะว่าฝนมานู่นแล้วนะ แล้วก็4 โมงเนี่ยเรามีนัดนะ โอ้ CR 600 double R นะ อันนี้เป็นกล้องของพี่ฟุกนะ ดูรถที่มาวันนี้นะ โอเค ไปเลย
สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพากย์เสียง คลิปทริป ลงสนามแม่ลาวเซอร์กิตนะครับ วันนี้ผมนำ R6 นะครับมาลงสนามแม่ลาวเซอร์กิตนะครับ ก็จริงๆครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 ของผมที่มาที่สนามแม่ลาวเซอร์กิตนะครับ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆนะครับชวนมานะฮะเราก็มาเหมือนเรามา รีวิวอะเรามารีวิวรถ คล้ายๆเหมือนพวกโชว์รูมรถเปิดตัวรถใหม่แล้วทีเนี้ยเรียก เชิญ พี่สื่อเขามาขับขี่แล้วก็มารีวิว ออกทางช่องของพี่ๆสื่อแต่ละคนนะก็ประมาณนั้นเลยนะ ก็คือเอารถมาลองขับ จับอาการจะได้ไปเล่าให้เพื่อนๆฟัง จะได้ไปเล่าให้ลูกค้าฟังว่ารถเนี่ยมันขับ ประมาณนี้ประมาณนี้แรงรถจะประมาณนี้เข้าโค้งใช้เกียร์เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะถ้ามาสนามนี้นะฮะ ก็จริงๆ R6 เป็นรถที่ขับดีมากนะอันนี้ก็คือรถเดิมสนิทเลยนะครับเพื่อนๆผ้าเบรกเดิมยางเป็นรถโซ่3นะครับ รอบแรกเราก็จะวอร์มก่อนนะเดี๋ยวผมจะคุยรายละเอียดต่างๆให้นะจะไม่ได้เรียงลำดับนะคิดอะไรออกก็จะพูดอันนั้นไปเลยนะครับ สนามแม่ลาวเซอร์กิตตั้งอยู่อำเภอแม่ลาวนะครับ ปากทางไปแม่สวยนะครับไปทางนู้นนะ ก็ค่าสนามนะครับลงค่าสนามวันหนึ่งก็500 บาทนะครับทั้ง ต่อคันนะเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเราเอารถมาลง2คันก็เสีย500 2คันนะครับก็คือ 1,000 นะ คันนี้ก็ได้ทำการ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกรองอากาศนะครับน้ำมันเบรกคือเหมือนคลิป service หมดเลยนะครับคันนี้นะเหมือนผมเอารถมาเปิดหน้ายางให้ลูกค้าด้วยนะตอนนี้ก็หน้ายางก็สัมผัส พื้นถนนครบทุกด้านนะครับหมดกรอบหมดขอบนะครับ อันนี้ก็ยืมกล้องของพี่ฟุกมานะครับก็เป็นรอบสุดท้ายของวันแล้วนะฮะที่ผมได้ลองขับนะครับผมขับไปวันนั้นประมาณ8เซตนะครับ80รอบเซตละ10รอบนะครับ ไม่ได้จับเวลาเลยนะเพราะว่าจริงๆผมเป็นมือใหม่มากเลยนะสำหรับการลงสนามนะครับ ความรู้ไม่มีเลยพี่เอ็ม ได้พี่เอ็มมาสอน การ นั่งท่า position นะครับในการขับรถนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็จะมี พี่เอกนะครับ พี่เอก พี่แมนที่เป็น นักแข่งที่เขาไปแข่งที่บุรีรัมย์เนาะผมก็มาเจอเขาก็สอนนะครับการเข้าไลน์อะไรก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ก็คือได้ท่าการ ตั้ง ศอกในการแบนโค้งนะครับเพื่อนๆ ก็จริงๆนะฮะ เรื่องพวกนี้ครับเราต้องฝึกบ่อยๆนะครับเพื่อนๆต้องฝึกบ่อยๆต้องมาสนามบ่อยๆนะครับก็คือรถแต่ละคันที่ผมเอามาคือไม่ได้ซ้ำกันเลยนะ <laughs> ต้องหารถที่ไว้ประจำไว้ลงสนามไว้ซ้อมสนาม เพื่อนๆอาจจะดู อาจจะมีความเชื่อที่บอกว่ารถน่ะ รถลงสนามอะเป็นรถที่ช้ำเพื่อนๆดูที่ผมขับนะครับมันก็ชิวๆนะขับแบบชิวๆอะเพื่อนๆดู เนี่ย <laughs> ขับแบบชิวๆนะ รถที่ลงจะรถจะลงสนามครับขั้นต้นนะครับ เราต้องวอร์มยางก่อนประมาณ 2-3 รอบนะครับแล้วค่อยซัดกันนะ นี่ประมาณนี้นะจุดเบรกจุดอะไรเดี๋ยวเราก็ต้องหาเอาเองนะครับ ผมก็ไม่ได้ไปสนามอื่นเลยนะมาแต่สนามแม่ลาวนะถ้าให้รีวิวรถคันนี้ก็เป็นรถที่ เราจะต้อง ให้รอบเครื่องไม่ตกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องบิดมาเลยต้องให้ความเร็วมันได้มาเลยนะฮะบิดแรงๆมาเลยทีนี้เบรกนิดเดียวแล้วก็ปล่อยให้ ความไวของรถพารถเข้าโค้งไปเลยนะครับไม่มีการไปแตะเบรกหรือเร่งคันเร่งในโค้งเด็ดขาดครับของผมยังไม่ smooth เลยนะคันเร่งผมยังไม่ smooth เลยเพื่อนๆ แล้วก็ R6 อ่ะผมเป็นกังวลด้วยครับตอนผมเอามาขับก็คือรถน่ะมันราคาแพงเพื่อนๆเราเอามาขับก็ใส่ได้ไม่หมดนะครับ เราก็ต้องเอาแค่รู้อะเอาแค่พอรู้นะครับตอนขับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้องที่รู้จักกันนะมาลงสนามด้วยครับมือใหม่อันนี้ครั้งแรกเลยคนนี้ ER <laughs> ยางก็ไม่ใช่ยางอันนี้เลยนะที่น้องมาแต่ว่าพัฒนาการน้องถือว่าดีนะ ก็มาครั้งแรกไม่ไวเลยครับขับรถช้ามากหลังๆมาก่อนกลับบ้านนี่คือ ไวขึ้นเยอะนะแล้วก็อันเนี้ยที่แซงไปนี่คือ PM นะครับ M99 นะครับจากจังหวัดลำพูนนะครับนี่ดูพี่เขาเข้าโค้งนะ พี่เขาอะอยู่กับสนามเนี่ยมานานหลายปีแล้วนะครับมีรถมาหลายคันละ PM นะ ตอนนี้ก็คือมาจับอยู่ V4S นะครับสีฟ้านะฮะสุดหล่อเลยผมบอกเลยเสียงอย่างฟ้าผ่าเร่งออกโค้งหน้าเนี่ยออกโค้งสุดท้ายเนี่ย โค้งยูเทิร์นก่อนเข้าเส้นเนี่ยโอ้โหเสียงเพราะๆเลยนะ PM ก็ วิ่งเวลาดีมากผมก็ตามไลน์พี่เอ็มนะครับตามเท่าที่ตามได้นะ วันนั้นน่ะมีคนมาดูมาลงสนามเยอะพอสมควรครับจะเป็นพี่ๆเชียงรายนะครับก็จะเป็นพี่หนุ่ม ดูคติเชียงรายนะ มานะครับโอ้โหเอารถมาเยอะเลยพี่หนุ่มรถสวยๆทั้งนั้นของแต่งโหดๆเสียงลั่นๆนะสนามจ๋าๆเลยนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะให้ชมคลิปตอนผมขับขี่นะเพื่อนๆ มันก็จะประมาณนี้นะเปิดหน้ายางให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าอยากรู้นะครับเดี๋ยวผมจะคุยให้ลูกค้าฟังอีกทีนึงมันอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรขับบ่อยๆมันถึงจะชินนะครับขับบ่อยๆมันถึงจะเก่งนะฮะเรื่องแบบนี้นะโอเคไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในพิทเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เซตสุดท้ายของวันนะครับสะใจมากเสียดายนะครับแดดไม่ค่อยมีนะครับฝนตกอีกต่างหากนะครับวันนี้นะ
พอมีกล้องได้ทำผลงานอย่างดีเสือ
สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ฟุกมากๆครับที่ให้ยืม GoPro นะครับ 10 Black นะครับโอ้โห ชัดแจ๋วนะครับแล้วก็ต้องขอบคุณพี่เอ็มนะครับที่ชวนมานะครับ <laughs> ถ้าไม่ชวนมานี่ไม่รู้นะนี่
แบตหมดก็
เห็นไหม หัวเปียกหมดเลยนะเพื่อนๆเหมือนมาออกกำลังกายเพื่อนๆดูสิโอ้โหแล้วได้เจอเพื่อนๆนะโม้กันใหญ่เลยนะผมบอกเลยนะโม้กันใหญ่เลยเอาไว้เจอกันทริปหน้านะครับทริปสนามแม่ลาวเซอร์กิต
หมดกะ นึกว่าแบตหมด
บ๊ายบาย